วิเคราะห์แนวโน้มหุ้น NVIDIA ดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งยุค AI ท่ามกลางความท้าทายรอบด้าน หุ้น NVIDIA ยังคงเป็นดาวเด่นในตลาดหุ้นโลกอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับแรงหนุนสำคัญจากการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ที่ทำให้ชิปประมวลผลกราฟิกของบริษัท กลายเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรม ปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตที่แข็งแกร่ง NVIDIA เป็นผู้นำในตลาด AI ครองส่วนแบ่งการตลาดชิปและ Data Center อย่างท่วมท้น ความต้องการ GPU ประสิทธิภาพสูง เพื่อใช้ในการฝึกฝนและใช้งานโมเดล AI ขนาดใหญ่ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นรายได้หลักที่ผลักดันผลประกอบการของบริษัทให้เติบโตอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน การเติบโตของรายได้และกำไรที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้อย่างมีนัยสำคัญ และการฟื้นตัวของตลาดเกม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเสาหลักของ NVIDIA หลังจากซบเซาในช่วงก่อนหน้า การเปิดตัวการ์ดจอซีรีส์ใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพสูง ยังคงดึงดูดความต้องการจากเหล่าเกมเมอร์ทั่วโลก ทำให้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังมีมุมมองเชิงบวก ต่อหุ้น NVIDIA โดยให้คำแนะนำซื้อพร้อมทั้งปรับเพิ่มราคาเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม ราคาเป้าหมายมีความหลากหลายสะท้อนถึงมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับมูลค่าที่เหมาะสมในอนาคต โดยมีความเสี่ยงและความท้าทายที่ต้องจับตามองคือ มูลค่าหุ้นที่สูง โดย PE ของหุ้น NVIDIA ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 56 เท่า ซึ่งสะท้อนถึงความคาดหวังการเติบโตในระดับสูง หากผลประกอบการในอนาคตไม่เป็นไปตามคาดอาจสร้างแรงกดดันต่อราคาหุ้นได้ 2. การแข่งขันที่เพิ่มขึ้น คู่แข่งอย่าง AMD เริ่มเข้ามามีบทบาทในตลาดชิป AI มากขึ้น นอกจากนี้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่หลายแห่งเช่น Google Amazon และ Microsoft ก็กำลังพยายามพัฒนาชิป AI ของตนเอง ซึ่งอาจลดการพึ่งพา NVIDIA ในระยะยาว 3. ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ข้อจำกัดทางการค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการควบคุมการส่งออกชิปเทคโนโลยีขั้นสูงไปยังประเทศจีน อาจส่งผลกระทบต่อรายได้ของ NVIDIA เนื่องจากจีนเป็นตลาดที่สำคัญ 4. ปัญหาห่วงโซ่อุปทาน แม้สถานการณ์จะดีขึ้น แต่ความเสี่ยงด้านห่วงโซ่อุปทานยังคงมีอยู่ และอาจส่งผลกระทบต่อกำลังการผลิต และความสามารถในการตอบสนองต่อความต้องการของตลาด โดยสรุปแนวโน้มการเติบโตของหุ้น NVIDIA ยังคงแข็งแกร่งในระยะยาว โดยมี AI เป็นเมกะเทรนด์ที่สำคัญในการขับเคลื่อน อย่างไรก็ตามด้วยมูลค่าหุ้นที่สูงและความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆควรพิจารณาลงทุนด้วยความระมัดระวัง ติดตามข่าวสารผลประกอบการของบริษัท สภาวะการแข่งขันและปัจจัยอื่นๆ ที่อาจส่งผลกระทบอย่างใกล้ชิด คำเตือนข้อมูลนี้เป็นการรวบรวมและสรุปจากแหล่งข้อมูลต่างๆ เพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ความรู้เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือการลงทุน ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมถึงส่งกำลังใจให้พวกเราได้ทุกช่องทางการติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สองหมอขอลงทุน